ครับและนี่ก็เป็นห้องอัดเสียงของพวกเราครับอุปกรณ์ทุกชิ้นก็เป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานครับ ไอ้ยอง แกเข้ามาทำไมวะ
<laughs> เจอแล้วมา หาสบู่
นี่แกออกไปก่อนแป๊บนึงได้ไหมนี่น้องเขากำลังถ่ายอยู่
เอาเหรอโอ้โห โทษ
ครับอย่างกีตาร์ชิ้นนี้เนี่ยนะฮะเป็นชิ้นเฮ้ยแกเข้ามาทำไมเนี่ยยองจะเอาอะไร
ลืมกางเกงในอ่ะ นั่นกางเกง
เดี๋ยวเอาออกไปก่อนแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาไปอย่าลืมนะ
ครับ <laughs> ห้องอัดเสียงของเราบางทีก็เป็นเหมือนห้องเก็บของส่วนตัวนะครับ
งั้นอยากให้พี่ซองช่วยเล่าหน่อยนะคะว่าบริหารจัดการหาทุนเนี่ยทำยังไง
ได้ครับก็ วิธีนี้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชิญครับ เฮียสวัสดีครับขอบคุณนะครับเฮียครับเชิญนะครับเฮีย
ทำอะไรอ่ะ เตีย
เฮ้ย จะโตนหาเตี่ยไอ้เสีย
ก็ตะโกนหาเตียไงเตีย
จริงๆก็เป็นวิธีที่ไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเพื่อความฝันของพวกเราครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ
แล้วพี่ทำถึงขนาดนี้เนี่ย บรรพบุรุษพี่ไม่ว่าอะไรเหรอคะเนี่ย
อ๋อตอนแรกๆก็คิดว่าเขาคงไม่ได้โกรธอะไรนะครับแต่ว่าพอมีวันหนึ่งครับ ผมฝัน ไอ้หยองไอ้โฟกมันหนีไปไหนหมดวะเนี่ย
ไอ้ซ่อง ลันเลละคุณ เรื่องการขโมยเงินอ้วเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจ
ลือก็ต้องเจอแบบนี้
ลาเดละคุณเอลาเดละคุณมันจำไม่อ้วนชุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณ บุญลาเดละคุณเอลาเดละคุณยาวเงินแม่บุญลาเดละคุณเอลาเดละคุณ
นั่นนะมันเงิน
คนไหนผู้เก็บก็สอนเองไอ้ลือทำตัวเซ็งเคร่งอย่างนี้ เรากงเรามาจะเกลียดกันมาเราอีทุกคนลงเป็นคนดีก็เว้นแต่ลือ ขี้ขโมยไอ้หน้าตี โอ้เหล่ากงเหล่าอี้เหล่าม่าเหล่าเจกซาแปะมากันเต็มเลยครับน่ากลัวมากครับคิดว่าเขาต้องโกรธแน่เลยผมก็เลยต้องไปหาเงินเอาไปคืนเขาครับก็เลยเป็นที่มาของการแต่งเพลงแรกของพวกเราครับ
คุณผู้ชมคะเหตุผลที่ผลักดันให้ผลงานชิ้นแรกออกมาหลายครั้งก็เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจหลายครั้งก็เป็นเรื่องของการไล่ตามความฝันแต่สำหรับพวกเขา
เป็นเรื่องของโคตรเหง้าสักราชครับ
ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนของพวกพี่ก็เวลาทำงานก็จะทำตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็ถึงเวลาสิงก็จะสิงกันอยู่แถวนี้แหละแล้วก็ตรงนี้คือห้องน้ำ
เฮ้ยไอยอง
น้องเขาจะ ถ่าย
ฉันก็จะถ่ายเหมือนกันไปถ่ายที่อื่นไป
แล้วทำไมมีปอกอือไม่ปิดประตูอ่ะ
มันไม่เคยมีประตูอยู่แล้ว เอ้ยเอาไอ้น้องคนนั้นนี่อยากจะถ่ายไหมอยากเห็นใช่ไหม
เอา ไปถ่ายกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ ถ่ายกันตรงนี้ก่อน
โอเคค่ะเอาใหม่เอาใหม่ป๊อปมา
5 4 3 2อยากจะถามพี่หยองอะค่ะว่าเพลงแรกที่ค่าย The Rhythm เนี่ยแต่งด้วยกันอะคือเพลงอะไรอะคะ
เพลง อ๋อตอนนั้นเราแต่งเพลงเพื่อส่งเข้าประกวดโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จากการแนะนำของเพียงอ
ประกวดแต่งเพลงประจำโรงพยาบาลชิงเงินรางวัล100,000 บาท 100,000 บาท
อ๋อแล้ว อ๋อตอนนั้นพี่ไปหาข้อมูลที่โรงพยาบาลแล้วก็พี่ก็เจอหมอแล้วหมอก็คุยกับพี่ว่า
ผลตรวจของคุณนะครับน้ำตาลในเลือดและก็ความดันเนี่ยสูงนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคที่ตายก่อนวัยอันควรได้หลายโรคถ้าไม่ออกกำลังกายให้ดีเนี่ยอ้าวไปไหนอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิคุณ
เนี่ยเพลงมันก็เลยออกไปเป็นแบบเนี้ย ยินดีต้อนรับสู่ สถานที่พำนักอยู่หากใครอยากพักฟื้น ก็เชิญมาได้เลย พักบางคนฟื้นบางคนพักแล้วไม่ฟื้นหลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย อย่าพยายามดิ้นรนอย่าพยายามหนีความตาย คนไม่ยอมตายพากันนอนที่โรงพยาบาลสู่สถานบริการให้คุณ ไปสบาย ไม่ต้องรักษาให้ลูกหลานต้องเปลืองมรดก โรงพยาบาลสู่ชะตากรรมไม่ได้โรงพยาบาลก็คือโรงพยายามหนีความตาย โรงพยาบาลก็คือโรงพยายาม หนีความตาย
แล้วเพลงนี้ตกลงได้รับรางวัลหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ น่าเสียดายเนาะเพลงออกจะดี
จากที่พี่หยองพูดเนี่ย พี่เพียงอมีส่วนช่วยในค่ายเนี้ยมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ไม่จริงเลยค่ะ หลังจากที่ยายนั่นเนี่ยเข้ามาในวงการพวกเราเนี่ย ทุกอย่างก็เลยดูวุ่นวายไปหมดเลย
พี่ขาขอซื้อกาแฟหน่อยค่ะ นี่เป็นของอาจารย์หมอนี่ น้องเป็นใครอ่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยมาใหม่เหรอจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อเพียงอค่ะ เพิ่งมาทำงานที่โรงพยาบาลได้3 วัน เพียงอ
แต่พี่หยองเราว่าพี่เพียงอเนี่ยนอกจากจะแนะนำให้พี่เนี่ยแต่งเพลงไปประกวดแล้วอ่ะยังแนะนำให้คนเนี่ยมาเช่าห้องอัดอีกไม่ใช่หรอคะ
ใครว่ายายนั่นตั้งใจจะช่วย ตั้งใจจะแกล้งซะมากกว่า
อ๋อ อ่ะตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ด้วย
ทำไม
ท่านผู้ชมคะ พี่โฟของเราเนี่ยเขามีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเขาเป็นโรคกลัวหมอมากๆเลยค่ะ เหตุการณ์เนี่ยนะคะมันเกิดเมื่อตอนเขาอายุ 4-5 ขวบค่ะ ตอนนั้นนะพี่โฟกอายุประมาณ 4-5 ขวบ ไม่รู้ไปซนในท่าไหนซิปกางเกงอะไปติดอยู่กับ ช้างน้อยชินจังของพี่เขาน่ะสิก็เลยต้องพาไปหาหมอ
เคสนี้คงต้องตัดนะครับ ขอไกลด้วย เจ็บเลยนะ เอาจับไว้เดี๋ยวเด็กดิ้น
จริงๆแล้วอ่ะคุณหมอเขาตั้งใจแค่จะตัดกางเกงให้มันขาดจะได้ปลดช้างน้อยออกจากซิปได้ง่ายๆแต่พี่โฟกอะนะจิตหลุดวูบไปก่อน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเอากางเกงกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกนะ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ตั้งแต่นั้นมาพี่โฟเขาก็เลยฝังใจกลัวหมอกลัวพยาบาลกลัวโรงพยาบาลจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะ
เฮ้ยมองอะไร แล้วทั้งหมดเนี่ยเรื่องก็เป็นแบบนี้เนี่ย ยายนั่นเนี่ยก็เลยหลอกพี่ให้ไปเปลี่ยนหลอดไฟในห้องอัด พี่ก็เลยเจอ <laughs> ขนลุกไปหมดเลย นะเห็นไหมว่าเธอทำอะไรเลยไฟก็ติดแล้ว นี่หมอกันหมดเลยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ พี่ไม่ลงมาก่อน
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาจับผมเลยไม่ต้องมาสนใจผมด้วย
กลัวหมอหรือเปล่า กลัวไม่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 กลัวกลัวไม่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 กลัวกลัวไม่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 กลัวกลัวไม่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 กลัวได้ข่าวว่าหนูกลัวหมอ เจอหมอไม่ได้จริงๆนิ่งงององอคิงสุดสวิงลิงโกมาลายวันใดที่ร่างกายสึกหอรอ หนูจ๋าหนูอยากตัวหอหมอ มา
กลัวหมอหรือเปล่า
กลัวครับ
ท่านผู้ชมคะ เหตุการณ์เนี้ยจึงทำให้โรคประจำตัวโรคเก่าของพี่โฟกเนี่ยกำเริบกลับขึ้นมาใหม่ค่ะ นั่นก็คือโรคกลัวหมอ และทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมอ ไม่เว้นแม้แต่พยาบาลอย่างพี่เพียงออ